หลวงปู่เล่าเรื่องพระธุดงค์กลัวผี การเยี่ยมป่าช้าเป็นอุบายอย่างหนึ่งที่หลวงปู่ใช้สอนศิษย์ในการภาวนา ท่านให้พิจารณาทั้งป่าช้านอก คือที่ฝังหรือเผาศพ กับป่าช้าข้างใน ได้แก่การพิจารณาการเป็นอสุภะภายในร่างกายตน หลวงปู่เล่าถึงลูกศิษย์ของท่านองค์หนึ่ง เดินธุดงค์ไปถึงหมู่บ้านตอนเย็นๆ โยมพาไปพักริมป่าช้าโดยที่ท่านไม่รู้ การภาวนาคืนแรกจึงผ่านไปด้วยดี มาวันที่สองตกบ่าย ชาวบ้านได้หามคนตายมาเผาใกล้ๆตรงที่ท่านอยู่ ท่านรู้สึกใจไม่ดี นึกเลยไปถึงความกลัวในตอนกลางคืน จะย้ายกลดหนีก็ไม่ได้ เพราะอธิษฐานไว้แล้ว ตกกลางคืนยิ่งรู้สึกกลัวจนขนลุกขนพอง ท่านเป็นทุกข์มาก รู้สึกตีบตันไปหมดใจไม่เป็นอันภาวนา หลับตาทีไรเห็นแต่ภาพเขาหามศพ เผาศพ และเห็นผีมากมายมาหา ท่านทนทุกข์ทรมานหลายชั่วโมง พระธุดงค์ยังพอมีสติอยู่บ้าง นึกละอายใจที่เป็นพระแต่กลัวผี รู้ไปถึงไหนก็อับอายไปถึงนั่น นึกถึงคำสอนของหลวงปู่ว่า กลัวที่ไหนให้ไปที่นั่น ท่านจึงตัดสินใจจะไปนั่งภาวนาข้างกองไฟที่เผาศพ พอลุกขึ้นยืนก็ใจสั่นก้าวขาไม่ออก พระธุดงค์พยายามใจแข็ง ค่อยๆสืบเท้าเดินเข้าไป เหงื่อท่วมจีวร อุตส่าห์เดินไปถึงกลับยิ่งกลัวหนัก ฝืนใจนั่งสมาธิโดยหันหน้าไปทางกองไฟ บังคับใจที่กำลังหวาดกลัวให้บริกรรมว่า เราก็จะตายกลัวทำไมไม่ต้องกลัว ใจเริ่มสงบลงกำลังจะหายกลัว เกิดมีเสียงย่างเท้าเหยียบใบไม้ กรอบแกรบกรอบแกรบมาข้างหลัง เดินเดินหยุดหยุดเดินตรงเข้ามาหาท่าน มันหยุดห่างจากท่านสักสามวา ได้ยินเคี้ยวของแข็งดังกรุบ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  ยิ่งทำให้ท่านหวาดกลัว นึกว่าท่านคงไม่รอดแน่ ผีร้ายตัวนั้นคงจะมากัดกินศีรษะท่านแน่ๆ จึงตัดสินใจลืมตาดู เผื่อไม่ได้การก็ขอวิ่งหนีเอาตัวรอดก่อน พอลืมตาขึ้นดู ปรากฏว่าเป็นสุนัขบ้าน กำลังขบกินเศษอาหารที่เขานำมาเซ่นผู้ตาย เลยนึกขบขันและรู้สึกสมเพชตัวเอง รำพึงว่า เจ้าหมาตัวนี้มีอำนาจวาสนามากจัง ทำเอาพระธุดงค์กลัวแทบตัวปลิวไปได้ จากนั้นท่านก็ตั้งใจปฏิบัติภาวนาอย่างกวดขัน เข้าไปภาวนาในป่าช้าได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ยึดเอาคนตายเทียบกับคนเป็นว่าเป็นส่วนผสมของธาตุเช่นเดียวกัน เมื่อปราศจากใจครองแล้ว ธาตุทั้งมวลที่ผสมกันอยู่ก็สลายลงไป ที่เรานึกกลัวนั้นแท้จริงก็เพราะใจหลอกลวงตัวเราเอง